Hyundai ในงาน Motor Expo อาจจะไม่ได้มีรถใหม่อะไรมากมายนะครับ นอกจาก Staria ที่ปรับปรุงเอาออปชันออกแต่ทำราคาได้เป็นมิตรภาพกับรถคันนี้ครับ Hyundai Santa Fe SRT Concept ครับ SRT Concept นั้นนะเป็นรถยนต์ที่ออกแบบเพื่อจะทำให้ตัวรถของ Santa Fe เป็นรถสันทนาการนะครับ ตกแต่งได้ดูลุยดูดุดันมากขึ้นนะครับ กับชุดแต่งที่เรียกว่าอุปกรณ์มาแบบครบครันเลยทีเดียวครับ ใครที่เห็นแล้วอยากได้ก็เอาเป็นไอเดียไปตกแต่งนะ แล้วไปซื้อ Santa Fe ปกติ Staria นะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ รวมถึงคันนี้ Hyundai Ioniq 5 นะครับ ที่ราคา 1.29 ล้านอาจจะลดราคาได้มากกว่านี้ ก็ลองคุยกับคนขายดูนะครับ แล้วก็มีทั้งรุ่นพรีเมียมด้วย แล้วก็มีถึงรุ่น N ตัว N Line ก่อนนะครับ ซึ่ง N Line นะครับก็เป็นการตกแต่งพิเศษที่จะทำให้รถยนต์คันนี้ดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่จุดที่ผมชอบที่สุดนะครับ คือคอนโซลกลางของรถรุ่นนี้ที่เรียกว่าออกแบบได้ดูดีนะครับ และด้านหลังนั้นนะมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันว่านั่งหลังเราเป็นอย่างไรกันดีกว่า
ก็อย่างที่ชอบครับของ Hyundai Ioniq 5 นะครับ ก็คือการทำเบาะ Zero Gravity ตัวของ N-Line ก็ทำได้นะครับตอนนี้ก็นอนเป็น Zero Gravity อยู่ตรงเบาะคนขับนี่ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเอาออกนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ Motor Expo ที่บูธ Hyundai ครับ และมี Ioniq 5N ด้วยนะ